เจอผู้ใดคือห้องหาเขา <laughs> ว้ายโอ้มาหาผู้บ่าวลำใหญ่ เว้ยละจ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 ุดพุ่นอ่ะ คือฝ้าวเถอะ โอ้ยบัดใดอุ้มบุญ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
ห้องหากันแล้วไส เอา เจอผู้ใดคือห้องหาเขา <laughs> ว้าย เจอใครเจอใคร เจอใครเอ่ย หือเลี้ยวลงบ้านผู้บ่าวใดเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง ห้องหาผู้ใดเนาะ โอ้มาหาผู้บ่าวลำใหญ่ เว้ยละจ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 ุดพุ่นอ่ะ คือฝ้าวเถอะ โอ้ยบัดใดอุ้มบุญ โอ้ ก็ว่าอยู่ ห้องห้องใส่กัน พ่นหันดากใส่ผู้เบา
พูดแล้วพูดแล้ว
หันก้นใส่พี่ลำใหญ่เลยว่ะ
ปีก็เป็นสาวแล้ว
นี่ก็เป็นสาวแล้ว
<laughs> เจ็ดปีพร้อมบวกแล้วค่ะ เจ็ดปีพร้อมบวกค่ะ
มาให้กำลังใจนะครับ
มาเยี่ยมผู้บ่าวมาเยี่ยมผู้บ่าว เอา ขึ้นมาดนละดีคือได้เล่นขี้ตมออกหลอกอมล่อมอยู่เถอะ
โอ้ยมาชั่วโมงนึงแล้วนี่
โอ้อยากขี้ตมแม่ อีลาจะนั่งเอ้ย อืม
เขาผูกมีตันกันอยู่ตัวนี้
เออ
แล้วมาเป็นโบเลยใช่ครับ
ครับผม
ค่ะสาวปีมาแบบโบสวยๆค่ะ
ใจสวยใจสวย ใจสวย เสียงด้วย
ติดโบมา
เสียงด้วย
จุบด้วยจุบด้วย
ด้วยนะครับ
เสียงเสียงเสียง
จ๋าจ๋าจ๋า
เสียงเสียงอยู่ใส่
เสียงแล้วข้าอ่อยอยู่
ขอบคุณจริงๆนะ
มาให้กำลังใจพี่ลำใหญ่จ้า
ให้กำลังใจนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยผู้เบากะคึกแล้วถึงน้ำ
โอ้ยเป็นผู้สาวแล้วนะครับ
อืม
คนแฟนพี่เพชรหนึ่งคน
ป้าเสาเพิ่นแม่มาฐานแถว่า เสาเป็นต้นเลย
นะครับดูแลเอาเด้อลูกชายไผ่
อุ้ยถามข่าวถามข่าวค่ะ
ปีบอกมาได้จังใดสาวอุ่มว่าสันสาวอุ่มคือมาอยู่นี่วะ
ยางตรงมาเร็วๆเลยติพี่ปีบ่ย่านหมาติ
องคลักษ์ก็มานำเนาะ
ติ
องคลักษ์ก็มานำถือเขาไล่วังหนึ่งกลับไปบ้านแล้วอาดลาดแล้ว แม่งแม่งหลาย
เล่งออกข้างหลังหลายกันเออเล่ง
อีหลาจะเฝ้าดึงอีหลาจะเฝ้าดึงลูก
จ่ายก่อนจ่ายก่อน จ่ายก่อนหลายมันจะเหยียบเออกินเดียวหน่อย
มาเด้อแม่แม่มาเป็นกำลังใจให้พี่ล่ำนะ
จ่ายก่อนจ่ายก่อนลูกจ่ายก่อน
ก็ได้
เฮ้ยถอย
ก็ได้เล็ก
เสียงเสียงอยู่เฉย
เดี๋ยวต้องไปปรึกษาท่านผอดูก่อนนะครับ
เออเออเออ
ค่าค่าสินสอดนี้คงต้องแพงนะครับ
นั่น
<laughs>
เอาเสียงนี่ตังหนึ่ง
อย่าเอาแป้งหลายเด้อค่ะค่าสินสอดนั่นไฟยิ่งใจได้
นะ
<laughs>
มันขึ้นอ้อยขึ้นอ้อยน้ำ
แม่ย่าก็อย่าเอาค่าสินสอดแพงหลายเด้อ
ฮะ
เป็นเจ้าใดพี่ปีบ่มีหม่องอยู่
เอาบ้านนี่มองอยู่
พูดแล้วพูนอยากไปหาผู้บ่าวพูนเจ้าว่าจังใด
บ่มีหม่องอยู่พี่ปีบ่มีหม่องอยู่
กัน ทำปล่อยปุ๊บนี่ก็ไปหาผู้บ่าวพูนแล้วพูนอาดลาดโลดแล้วพูน อืม
เออ
เฮ้ยเกียกี่ตุ่มแหม
ที่ล่างนี้ได้
มา
มาตรฐานเลย
หลายคะแนนอยู่
ถ้า ถ้าอันโลชั่นไว้เตกันแมงตอมมือ
สู้กันไปนะครับ ครับต้องมีสักวันนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ
เฮ้ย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 
เป็นบ้านไปหมด
เฮ้ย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  อืม
เขาซ่อง
ทั้งห่วงพีทั้งอยากเล่นน้ำตังเออนะ
ซ่อง
พุ่นผู้เบา
ถ้าเขาเคยบ่
ผู้เบาว่าบายแน่นะสาวปี
โอ้ยเป็นผู้สาวอีหลีก็นี่
บายแน่
โอ้ เป็นผู้สาวอีหลีก็นี่
อืมขอบายแน่
โอ้ยเจ้าลำโอ้ยเจ้าลำ ดีใจนะครับดีใจมีผู้สาว
เอา
อุ้มเอ
มาหาถึงบ้านเลยนะครับนี่นะครับ
้ย
โอ้ยเจ้าลำดีใจ
เสาบักใหญ่เลยอ่ะ
นี
มาตรฐานเล่ยเสาเป็นต้นเลย
ช้างอะไรมีแว่นตานะครับดูนะครับ
<laughs>
ไม่ใช่ขอบตาดำนะครับอันนี้ขอบตาแดงนะครับเจ้าลำ
อันนั้นก็เฟียกันอยู่
รอนานลายก็ยังไม่ออกนะครับ
เนี่ยมีตัก
อืมเฟียมีตัง
น้องแห้ง
อืม
พี่ปีจะได้หูข่าวว่าอุ้มมากพี่
เลี้ยวหาอยู่เฮียนบ่เห็น
<laughs>
โอ้เลี้ยวหา
เลย
บ่เห็นคนอยู่เฮียนเนาะ
เฮียน
เอาเมียตายผ้ายางกำลังใจหา
ซองหาซองหลังสี่ซองซ้ายซองขวา
อืม
หาย
พ่อใหญ่เต็มพาแม่ตายไปสำรวจมาแล้ว ว่าบ่มีคนอยู่บ้านว่าซั่น
บิดซีรี
ก็มีไพ่กระซิบปุ๊บมิบมุบมิบอยู่
อ๋อมีไพ่ไปบอก
แม่น
มีไพ่กับสิไปบอก
อืมว่าสาวอุ้มเขาไปเล่นอยู่นั่นอยู่นี่เด้อเพิ่นว่า
น้องปีใหม่นะครับ
อืม
สวัสดีครับใจสวยใจสวยลูกใจสวยเสียงด้วย
นี่นะครับ สวัสดีคร
เสียงหวานเสียงหวาน
เสียงแหบค่ะ
ับ
เสียงหวาน
<laughs>
สิจุบอย่างเดียวนะ
อืม
ที่จะจบอย่าง
หมู่บ้านกับพา
อืม
เดียวเลยนะครับ
กันไปรออ้อมบ้านมาอ้อมบ้าน
น้องปี
อืม
ตะกลาง
ใหม่นะครับ
มื้อนี้ก็มาเลาะผู้บ่าวลำ
วันนี้มารอผู้เบาลำมารอ้ทางกลางน้ำ
โอ ยมาล็อก
<laughs> มาเลาะแม่น้ำค่ะมื้อนี้มาเลาะแม่น้ำบ่ไปไกลดอกมื้อนี้ <laughs> มาหากินแถวแม่น้ำหาได้กินปูกินปลาสันดอกว่า <laughs> โอ้ยมื้อวานไปเลาะน้ำบ้านก็ยังได้กินปลาเนาะ
นี้ ยัง
โอ้ต้มปลาใส่ไข่โอ้ใส่มดแดงใส่
<laughs>
เหลือแค่นี้ยังขาดค่า
ปิ้งแซ่บแซ่บขึ้น แซ่บหลาย
อูลาบุญน่ะเบิ่งสาวอุ้มแม่คือนอนเล่นดีแท้อื
ก็จะทำเป็นล็อตๆไปนะครับ
ม อัน
ฟังครับ
เมื่อวานไปเดินเล่นน้ำหมู่บ้านกับปลาบืนปลาเพิ่นบืนแม่ขายก็เลยได้มาแกงใส่อัน
อืมใช่
กับอันไข่มดแดงเออนั่นเอาเออว้าว
โอ้ยปล่อยมันเล่นโลดเราเป็นหยังรับเ
สวยมากเลยปล่อยเลยพ่อ
สาว
ออปล่อยเล่นโลดไม่เป็นไรหรอก
ใหญ่เสม เจ้าของเพิ่นอยู่อยู่
เล่นโลดมันบ่มีเลขหรอก
โอ้ตดใส่ดังพี่ซะเนาะโอ้ตดใส่ดังพี่ซะเนาะ
ไปหาเสาแล้ว
<laughs> โอ้ตดซะเนาะโอ้ตดซะเนาะ โอ้โอ้สินั่งพี่บอกฮือจังได เออเอาเปลี่ยนกันเด่นคนละเทือ
อุ้มว่ามองอุ้มมองอุ้มเออมองอุ้ม
อืม
ถ้าคงเด็ก
อยู่ก็เตีย
อืม
นี้เราจะขาดนะครับอ่า
ปล่อยไปโหลดว่าแต่อย่าไปป่าหญ้าหลังบ้านกับพ่อ
ถูเสาอะไรท่าน
<laughs> บ่ไปใส่ดอกถูเสาพุ่นแล้วเนาะ
อุ้มก็มองไฟ
นะครับ
นี่
สวัสดีค่ะ
มองไฟมองไฟ
สวัสดีค่ะพี่ปูเป้
เดี๋ยวผู้บ่าวกับเฟียดีดีว่ะ
โอ้แฟนพี่ล่ำหนึ่งแฟนพี่เพชรหนึ่ง
เออ นั่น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 ถอยหลังใส่เขาไหมอ้า
หลาย แต่ผู้เบาเนาะแถวนี้ผู้เบาหลาย
โอ้ยมักแล้วนะ
จะติดถูไหม
วันนี้มา ร่วม สร้างบ้านให้พี่ลำใหญ่นะคะ
เอา เอออึ่งหน่อยเกียกขี้ดินทราย
อยู่บ้านพี่ลำใหญ่ค่ะ
เตรียมหม้อต้มเลย
มาหาหลังคาให้พี่ลำใหญ่หาหลังคา
ต้มน้ำเลยนี่อึ่งนี่
หาหินให้พี่ลำใหญ่
อึ่งตัวเดียวนี่ก็อิ่มแล้วนี่
แม่ก็อยากเป็นสะพานบุญ
<laughs>
อยากให้สาวอุ้มเป็นสะพานบุญนะคะก็
ตัวบักใหญ่เลยอึ่งหน่อย
ร่วมสร้าง
ไอ
บ้านให้พี่ลำลำใหญ่นะคะพอได้มี
้ <laughs> อุ้ยดินเพิ่นพังหมดละ
พอได้กันแดดกันลมเนาะค่ะ
ไปไปย่าง
โอ้พายไปย่างผ่านกล่องแน่พุ่น ไปพุ่นย่างผ่านเออ
ป้าคอย
เออ คนตาบอดคือว่าจังไดล่ะนี่
ออกกอดนะ
<laughs>
โอ้ยนะครับ เดี๋ยวพามาชมน้องปีใหม่
เอาอุ้มจับขางหนึ่งคนละข้าง
นี่ก็
อ่ะอุ้มคนละกลางถือซอยพอเสม
จับคนละข้าง
เออ
เอาจับ
เอา
จับคนละข้าง
บ้านพ่อปีใหม่นะครับที่มาให้กำลังใจ
นี
เพิ่งเลิกประชุมจ้า
่
นี่นะครับกราบขอบพระคุณมากๆนะครับนะครับก็ ทีมงานจากบ้านพระราชนะครับนี่
<laughs>
มาช่วย
สวัสดีคร
ยินดี
เหลือนะ
ับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับขอบคุณจริงๆนะครับ สำหรับ
โอ้ยลายสิจับ
มิตรภาพนะครับกำลัง
เอา
ค่ะ
ใจดีๆ
อุ้มบอกมามาหนูถือเองว่าสัน
ไม่เป็นไร อย่างเนาะ
งอนแล้วงอนแล้ว
ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเมตตาได้นะ
โอ้
พุ่นนั่งอ่อนแล้ว
ครับโอ้ยคุณครูนะครับ
พี่เมย์น้องเมย์ใช่ไหมคะนี่สามร้อยคะแนน
พอเนี่ยเต็มย่างไปพุ่น
ขอบคุณมากๆนะคร
เออ
ขอบพระคุณนะคะ
ับ
ขอบคุณคร
แอบแอบัแอบแอบ
บขอบคุณด้วยนะคร
สวัสดีค่ะแม่
ั บ
แอบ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 
เหลือค่ะเหลือค่ะ
แม่เจเจนะครับ
น้องน้องเมย์สิโอนผ่านทางไหนจ้าไม่ใช่เขาวันที่แม่ไข่ถึงว่าจังไดค่ะ แจ้งด้วยนะคะ
อีหลาอย่าจุบเพิ่นนะลูกโอ้ยจุบแม่แม่เต็มจอเลย
นี่นะครับ
<laughs> ทักทายแม่แม่พี่ล่ำจ้าพี่ปีว่า
ไปก่อน
จุบจุบพุ่นเอ
สวัสดีแม่ทอง้สุขแม่เจเจอีกครั้งค่ะนะครับยังไงก็ฝากด้วยละกันนะครับ
แต่ตะกร้าเนี่ยนี่เด้นี่น่ะ
เอานางสันลามาป้อนเลย
ผู้สาวมาบ้านไม่ได้เลยนะครับส้วัสดีครับ
เอ ผู้บ่าวกะอึกอักอึกอักเงี้ย
สาว
ผู้สาวกะดีดอดีดอง
ยังเหลือนะคะยังเหลือค่ะ
มามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กินบ่ล่ะข้าตะลิน
อ๋อแม่โสมนะครับ
อ๋อโอนเข้าพี่ลำใหญ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ่บ่กินซ้ำบ่อยากซ้ำค่ะต้องเล่นคุยกันอยู่
เพ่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 
พูนพ่อใหญ่อูดเพิ่นป้อนสร้างง่าพุ่นเด้ <laughs> เพิ่นฝึกไว้เพิ่นฝึกไว้
เพิ่นหัดเลี้ยงไว้
เออเพิ่นฝึกไว้โอ้นอยากกินน้ำปออูดพุ่นแล้วเนาะ
ยังไงก็จะสรุปยอดให้นะครับ
โอ้ไม่ทันเลขบัญชีก็เข้าไอ้นั่นเลยก็ได้เนาะค่ะเบอร์โทรเพิ่นเนาะค่ะ ศูนย์เก้าหกแปด
แซ่บบ่แซ่บบ่ อร่อยจุงเบย
สวัสดีครับน่ารักน่าเอ็นดู
ศูนย์เก้าหกแปด
โอ้ยสวัสดีนะครับเจ้าลำ
สี่
นี่น้องปีใหม่นะครับกับพ่อปานนะครับ
สวัสดีครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับทีมงานจากบ้าน
จูบเออ
เขาบ่ชอบเพิ่นเลยก็ได้ค่ะ
อุ้มบอกพี่ปีอย่าสวยกว่าหนูได้บ่
นี่ม่วนคักสองสาว
อืม
วิโรจน์
ไปไปถูกัน
ค่ะ
เรียนกัน
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
เออคนเดินไป <laughs> พายพายไปต่อ <laughs> พายไปพายไปเออ
ร่วมสร้างบ้านให้พี่ลำใหญ่นะคะ
ฮอนดีๆฮอนดีๆ
คนยังอุดบ่ได้
เอ้ยเอาโบผู้สาวไปละขาดเรียบร้อยอ้า <laughs> เออไปแล้ว ไปได้จังใด
เออพี่เปียวออกแล้วเครื่องนึงนะ
ไปได้จังใดวะ
เอาไปให้ใครนั้น
โอ้ ผู้บ่าวรักโบ
เอาละโบไปแล้ว
ผู้บ่าวอยากใส่พุ่นเน็บใส่ง่าเสือไปแล้วเนาะ
พี่ปีสิมางามก็อุ้มจังไหนสิว่า
<laughs>
สิมางามก็อุ้มจังไหน
อุ้มฟองพี่ลำไยมาถอดออกเลยวะ พี่ลำไยเอาออกไง
แม่เจเจดู ดูดูเอานะครับโอ้ยมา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 
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใส่ให้ใครเอาบนทุกใส่
ใส่อุ้มตี
โอ้ใส่ให้
ไอ้ไผ
เก็บเก็บมาเก็บมาเฮ้ย
นี่โอนแล้ว
เก็บมาเก็บมาเก็บมาเออมาทุกมา
คุณ
ห้ามสวยกว่ากันว่าสั่นว่าพี่ลำไยว่า
ดูเอา
เออ
เจพูดไม่ขาดคำนะครับพี่ล่างก็
เพราะว่าต้องไปสุดธรรมชาติ
เออ
พูดไม่ขาดคำเลยนะครับ
<laughs> ปีบอก
โบให้พี่ปีแล้ว
ปีบอกใส่ทำนี่ก็สวยแล้วจ้า ปีว่า
จะไปเปะ
ขอบคุณค่ะโอนแล้วสองร้อย
ครับเข้าแล้วครับ
โอนของพี่ปูเป้สองร้อย
ครับครับขอบพระคุณนะครับเข้าแล้วนะครับสามร้อยคะแนนสองร้อยคะแนนนะครับ
สามร้อยนั่นเป็นของพี่มี่ของของน้องมีแล้วก็สองร้อยเป็นของ
ครับ
โอ้โอ้โอ้แม่งแม่งแม่ง <laughs> มักแท้เสาบ่นี่เฟียแต่เสาเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าไปขุดหลุมมังหันปีปี
ให้มันเล่นโลดมาเป็นอย่างครับแล้วสีผม อีกอยู่
ขุดไก่เสาแหม่ เสาเพิ่นสิล่มได้ เอ้ยไปเลาะแต่ผู้เบาแล้ว
เอาผู้ เอาไปให้ผู้มีของนะ
แก้ผ้ากันแล้ว
<laughs> ถอดโบให้ผู้สาวแล้วผู้บ่าวลำมามันเกะกะ <laughs>
เรียกไป
เอา
ว่าลำไงนะ
เอาพี่ปูเป้เอา
เอาจ้าก่อนจ้าก่อน
ฝาก
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน
บ่าว
ใจสวย
แดง
เออเสียงไหมมีของกินกับบ่มีของกินนี่ต่างกันคัก
บ่าวนะครับโอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆนะครับพี่น้องชาวช้างนะครับ
อืม เฮ้ย
กินได้พอมิตรดัก
เพิ่นหันหน้าไปหาผู้บ่าวบางหนึ่งที่เนาะเขาลอยถอดโบออก <laughs> ก็ว่าอยู่ก็แต่เขาคุยหยังกันบ่ได้แต่เขาถอดให้แล้วก็ถอดให้แล้ว
ก็ถอดให้แล้ว
<laughs> เขาถอดให้แล้วค่ะเขาถอดให้แล้ว
บอกพี่ล่ำบอกมันจำไว้ก่อนนะครับ
<laughs> เออพี่ลำมัดจำไว้ว่าสัน <laughs>
สวัสดีนะครับ
โอ้เนาะ อ่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่ก็มาเป็นกำลังใจให้พี่ล่ำกันนะคะ บ๊ายบายจ้า
ที่เข้ามานะ